ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้ มึงทำร้ายร่างกายกูตัวนี้
แม่
เฮ้ยทำลายร่างกายอีก
ยอมไม่ยอม
เมา ป้าเอาเขา
เอา หนึ่ง
เฮ้ยเมาเหล้านะนี่เมาเหล้านะนี่ เมาเหล้าเฮ้ยน้อง มานี่เลยเร็วเฮ้ยมึงตีกูได้เมื่อกี้มึง
3 4 2 2
ตีทำลาย ผมออกมาภารกิจนะครับมาเจอพระธุดงค์ รูปหนึ่ง นะฮะ โบก คือยิ้มคือหัวมาเถอะละคู่บ่าวทีนี้ สวัสดีหลวงพี่
เอาละเอาละเด้อเอาจันนี่
เจ้าจะไปใส่ไม่ใส่นี่ฮะ
<laughs>
จักคอยพ่อบ่
อยากได้บ่
จักผมพร้อมบ่
เห็นอยู่หรอก
ฮะ
อยากตายบ่
เป็นหยัง
อยากตายบ่
บ่แล้ว
เอาแค่นี้เด้อ
เป็นยังไงอีหยังเลยมาได้ใส่เจ้า
34220นะ
ฮะ
อยากตายบ่
เป็นหยังล่ะ
เอาล่ะ
เป็นหยัง
เด้อ
ฮะ อีหยังอีในหอน่ะ ฮะแต่ลองพี่เบิ่งดู พี่ผ่าเหลืองนี่
34220นะไป
ฮะ เจ้าจะไปใส่นี่หลวงพี่เอาหลวงพ่อ
สั่งเรื่องจำเรื่องยังไงอยู่นี่
ฮะ
อยู่หันละอยู่อำนาจเจริญ
มาที่ใส่นี่มาที่ใส่
37000นะ
คือบอกว่ารู้เรื่องเลยที่นี่มาที่ใส่
จะได้อยู่บ่
ฮะ อีหยัง
เอาอำนาจเจริญละ
อีหยังอีหยังมานี่มานี่ ถ่ายคลิปดิเมาเรา <laughs> กูบาเดี๋ยวมานี่ดิ ยางเซ่เลย
เกี่ยวยังกับมึง
บอสคือบอกบ่มวนคือบอกบ่มวน
เกี่ยวยังกับมึง ลงมาคูณไปเลยโทษ
หลวงพ่อคูณมาที่นี่บอกไปถึงหาปูใหญ่เพิ่นยังไง
3ตัว 104ตัว
เมาฮะเมาเรากินหึงเลย
อยู่นี่
ฮะ เมาเราบ่นี่ ไปเมาไม้ใส กล่องไว้ใกล้ๆดิ
เก็บไว้
ฮะไปเมาไม้ใสไปเมาไม้ใสเป็นพระอีหลีบ่นี่
เขาว่าปอ
ฮะ
จุด
ฮะ
3
เอาแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่ง
220
เดี๋ยวลุงไปเมาไม้ใสไปเมาไม้ใส
บ้า
ไปเมาไม้ใส
คนย่างผู้เดียว
เจ้า
มีแต่คน
กินเหล้าหึงเลย
นี่
กินเหล้าหึงเลย สิไปใสสิไปใสนี่
สิเมื่อ
ฮะ
สันจะปู
สารจะปูใสมึงครับพี่น้องเมาเฮ้ยมาไทยเห็นหน้า
สันจะปูมันกุม
อยู่ใสสารจะปูบันกุมอยู่ใส ผมมีอำนาจตรวจค้นนะขันเจ้าพฤติกรรมนี่มันบ่เป็นพระแล้วแนวนี่ มันโมเป็นพระแล้วแนวนี่เดี๋ยวจะเอาเขาโรงพัก มันโมเป็นพระแล้วพระต้องสำรวมนี่ด้วยความเป็นห่วงเห็นเดินก็เลยว่าจอดรถทักทายเพื่อจะซอยเหลือ มานี่มีพฤติกรรมแบบนี้ ถือว่าบ่ให้เกียรติใส่กิริยาวาจาไม่สำรวม
เจ้าอยู่ไหน อำเภอไหน
นี่ละบ้านคอยอุบลนี่ละบ้านคอยเจ้ามาได้ใส่
ของแจม
ฮะสิไปใส่สิไปวัดไหน อยู่วัดไหนจำพรรษาอยู่วัดไหน
34110
34110กินเราหึงเลยตอนนี้ ฮะ
มันจะมี
เดี๋ยวจับขอหาแสดงกิริยาวาจาบสมรู้เนี่ย เฮ้ยเมาเราแล้วเดี๋ยวจะสั่งปัญหาให้ชุมชนแล้วได้นี่มานี่เบิ่งยางจนเซ่อียังแน่ในกระเป๋ามาเบิ่งผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้มึงทำลายร่างกายกูตัวนี้
แม่
เฮ้ยทำลายร่างกายอีก
ไม่ยอมไม่ยอมบักตัวนี้
เมา ป้าเอาเขาโรงพัก
เอา หนึ่ง
เฮ้ยเมาเหล้านะนี่เมาเหล้านะนี่
สาม เอา
เมาเหล้าเฮ้ยน้องมานี่เลยเร็ว
เอาละ
เฮ้ยมึงตีกูได้เมื่อกี้มึง
34220 ละ
ตี ทำลายร่างกาย
พอว่าพอพึ่งว่า
วันนี้
แบนจอจุด
เมาเหล้านะครับตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นมาจากไหนนะครับดิ ซอกโซกูเมื่อกี้นี่
ห่วย ลวง
เฮ้ยมาเบิ่งพระเมา พระเอาขึ้นรถพระขึ้นรถ
ไปเลย ไปเลย
เอาขึ้นรถไปโรงพัก
จอดรถไว้นี่ละเดี๋ยวเราจะกัน
ไป พระแนวไหนแนวนี่มันโมเมนพระแล้วม่านศาสนา จับกุมโต เดี๋ยวเอานี่ไปในรถได้
เอาละ
เปิด
เมาเรากินหึงเลยตีกูตีอีก
หลังเลย
กูน่ะ ขวดเบียร์ขวดเราหึง มาเอาเขาลงพานพร้อมน้องขึ้นรถมาเป็นมือไหวนะครับ
เอา
บอกดีๆมันท่าตีเพิ่น
ไป
เดี๋ยว
เอาบอกดีๆอยู่วัดไหนยังไงบอกดีๆนี่ผมให้อภัยได้ในข้อหาทำลายร่างกายเจ้าพนักงานนี่
เอา ลวง
นี่เอาดีๆฮะ
ลวง ลวงลวงลวง ลวงนะ มึงลวงนะบอกตรงนี้
บอกจ้า นี่คุยกับเจ้านายเพิ่น
ห่วยยังไงมา
คุยดีๆคุยดีๆนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นี่
บ้านกูอยู่อำเภอโขงเจียมนี่นะ
อยู่บ้านไหน
บ้านไหนกูบอกหนากูบ่ล่ะ
เป็นครูบาในอำเภอ
เป็นคู่บาวะนี่
เป็นอำเภอ
หันมาด้านนี้เลย
บ่มีกินเหล้า กินเหล้า ไม่กินเหล้า
ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถบ่เสียเวลาไป
แม่นบ่ บ่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ไปสงบสติอารมณ์ก่อน
ไปมานี่มานี่มานี่พอ
ไป
กินได้ไปกินได้
โอ้
แล้วมาโต๊ะข้าวมันหนีเดียวกัน
แมนผมมาถ่ายอยู่นี่
ที่เขาว่าสดเขาข้ามนึงนี่
ครับ
นั่น
คุยบ่รู้เรื่องเลย มาฮอดนี่แห้งจังกัน ไปบ่ยังบ่รู้เลยว่าอยู่บ้านใดเด้อตอนนี้ เมาครับ เอาเขาลงพัก อะไรนะ
คือลูกลงอีก
ห่วยสัตว์ผม
มันมี13ตัวนะ
มึงไปสุทธิบ้างไปสุทธิบ้าง
บ่มี
บ่มี
ลวง
บวชอยู่ไสสมุนบวชสุทธิ
เจ้าบวชที่ไส เจ้าเป็นหยัง
ปล่อยไปรอดเอาจากดาวพ่ออยู่ที่หมูนี่นะบอกให้
หลวงพ่อชวดว่ะ มหาหลวงพ่อชวดนะหลวงพ่อกีนะ
พวกโบราณเขาบอกว่าจับพวกเจ้าเหรอเจ้า เป็นไผอุปชาเจ้าอยู่นี่ อุปชาเจ้าอยู่ไส
ก็ตายแล้ว
ที่ตายเจ้าคือสมุนไพรสุทธิเจ้าจะมาแบบสบายสบายจังไหนเนี่ยดิ
เอาไว้ คุณแล้วธนาคาร
แล้วอยู่ไสธนาคารมันจะไม่อยู่ธนาคารจังไหนเป็นพระผู้ที่วันสุทธิจังไหนเนี่ยนี่
นั่นละเอาไว้ธนาคารนะ นี่ละมันก็มี13ตัวจำเรียกตัวของเจ้าชื่ออะไรวะ เขาไข่
3 เดี๋ยว
0 2 9 2ครับ เอาครับหนึ่ง
พ่ออย่าบอกไรพ่อ
แม่
อาการเจ้าเมื่อไรล่ะเนี่ย
นี่ตัวของเจ้า
เอาละห่วย
เดี๋ยวหนักแล้วเจ้า
แค่นี้ละของอยู่ของเขียมนะเอาละ เนี่ย
ไป เอาละ ราชการละ ราชการละ